ลองจินตนาการดูสิ วิดีโอหนึ่งคลิปที่ทำให้ทั้งโลกต้องหยุดดูภาพของชายคนหนึ่งที่มีใบหน้าบริสุทธิ์ แต่แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเขาไม่ได้ถือปืนด้วยความมั่นใจ แต่กลับเหมือนถูกบังคับให้ทำตามคำสั่ง ภายในวินาทีนั้นเองโลกทั้งใบก็ระเบิดด้วยความโกรธเคืองและไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เพราะสิ่งที่เห็นคือการกระทำที่ไม่มีใครคาดคิด การบังคับชายผู้มีภาวะดาวน์ซินโดรมให้กลายเป็นทหารอย่างที่ไม่มีมนุษย์คนใดควรต้องเผชิญนี่คือเรื่องราวที่กำลังกลายเป็นไวรัลทั่วโลก เรื่องราวที่เปิดโปงความมืดดำของอำนาจ และเผยให้เห็นความจริงอันโหดร้ายเบื้องหลังคำว่า เกียรติศักดิ์แห่งชาติที่ถูกบิดเบือนในคลิปนั้นคุณจะเห็นชายคนหนึ่งที่สวมเครื่องแบบทหาร ไม่ได้เพราะเขาฝันอยากรับใช้ชาติ แต่เพราะเขาถูกบังคับให้ทำใบหน้าของเขาแสดงถึงความสับสนและหวาดกลัว เสียงในพื้นหลังมีคนหัวเราะมีเสียงสั่งให้เขายกปืนขึ้นแล้วยิงไปข้างหน้าเหมือนหุ่นยนต์ ไม่มีใครมองว่าเขาเป็นมนุษย์แต่กลับมองว่าเขาเป็นเพียงเครื่องมือเมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโซเชียลมีเดีย มันแพร่กระจายรวดเร็วจนหยุดไม่อยู่คนทั่วโลกต่างแชร์ต่างคอมเมนต์และต่างถามคำถามเดียวกันว่า นี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร นักวิจารณ์หลายคนถึงกับช็อกพิธีกรชื่อดังกนกและธีระได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ด้วยถ้อยคำรุนแรงพวกเขาบอกว่านี่คือความอัปยศของมนุษยชาตินี่ไม่ใช่ความกล้าหาญแต่มันคือการกดขี่ที่น่าละอายที่สุดการบังคับคนที่มีภาวะดาวน์ซินโดรมให้สวมเครื่องแบบ ถืออาวุธและเข้ารับการฝึกทหารเป็นสิ่งที่ไม่เพียงผิดกฎหมายระหว่างประเทศแต่ยังขัดต่อศีลธรรมขั้นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน นี่ไม่ใช่เรื่องของการเมืองแต่มันคือเรื่องของหัวใจคนหลังจากวิดีโอนั้นถูกเผยแพร่ เสียงเรียกร้องความยุติธรรมเริ่มดังขึ้นจากทุกทิศทางประชาชนจำนวนมาก เริ่มรวมตัวกันในโลกออนไลน์ มีการติดแฮชแท็กเรียกร้องให้รัฐบาลออกมาชี้แจงและให้ปล่อยชายหนุ่มคนนั้นออกจากกองทัพทันที นักข่าวอิสระหลายคนพยายามติดต่อครอบครัวของชายหนุ่มในคลิป แต่ทุกสายถูกตัดไม่มีใครกล้าให้สัมภาษณ์ มีข่าวลือว่าครอบครัวของเขาถูกกดดันให้อยู่เงียบเพื่อความปลอดภัยของตนเอง บรรยากาศในประเทศเริ่มตึงเครียด รัฐบาลพยายามปิดข่าวสื่อในประเทศถูกสั่งห้ามรายงานเรื่องนี้โดยเด็ดขาด และทุกโพสต์ที่พูดถึงวิดีโอนี้ถูกลบออกจากโซเชียลภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมง แต่ยิ่งพวกเขาพยายามปิดมันกลับยิ่งดังไปทั่วโลกชาวต่างชาติ และองค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศเริ่มเข้ามาตรวจสอบ หลายประเทศออกแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นรับผิดชอบผู้คนต่างถามกันว่านี่หรือคือประเทศที่พูดถึงความเจริญ ความมั่นคงและศักดิ์ศรี นักวิเคราะห์หลายคนบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของคนต่อเดียวแต่มันสะท้อนถึงระบบที่เน่าเฟะ มันแสดงให้เห็นว่าผู้มีอำนาจในประเทศนั้นมองประชาชนเป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่ชีวิตที่มีค่าเมื่อกระแสโกรธแค้นเริ่มลุกลามไปทั่วผู้นำของประเทศนั้นออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งแรก เขาไม่ได้ขอโทษแต่กลับกล่าวว่าทุกคนมีหน้าที่ต่อชาติคำพูดนี้ยิ่งจุดไฟให้ประชาชนโกรธมากขึ้นกว่าเดิม นักจิตวิทยาและนักสิทธิมนุษยชนออกมาโต้ทันทีว่านี่ไม่ใช่หน้าที่แต่มันคือการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานในขณะเดียวกัน ผู้คนเริ่มแชร์ภาพของชายหนุ่มในชุดทหารคนนั้นพร้อมแคปชั่นว่าเขาไม่สมควรถูกบังคับ เขาสมควรได้รับการดูแล ภาพเหล่านี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมแท็ก #JusticeForHim ขึ้นอันดับหนึ่งในหลายประเทศ ภายในเวลาไม่ถึง 48 ชั่วโมงชื่อของผู้นำประเทศนั้นถูกพูดถึงในทุกสื่อระดับโลกตั้งแต่เรื่องราวยังไม่จบ เพราะมีรายงานหลุดออกมาจากเจ้าหน้าที่ภายในประเทศว่าชายหนุ่มในคลิปไม่ได้เป็นคนเดียวที่ถูกบังคับให้เข้ากองทัพ ยังมีอีกหลายสิบคนที่มีภาวะทางจิตหรือร่างกายที่ไม่พร้อมพร้อมถูกนำไปฝึกแบบเดียวกันข่าวนี้ทำให้ผู้คนถึงกับพูดไม่ออก โลกทั้งโลกเริ่มตั้งคำถามว่ามนุษยธรรมในประเทศนี้หายไปไหน ทั่วโลกเริ่มไม่อาจนิ่งเฉยต่อเหตุการณ์นี้ได้อีกต่อไป องค์กรสิทธิมนุษยชนอย่างออกแถลงการประณามอย่างรุนแรงเรียกร้องให้รัฐบาลของผู้นำคนนี้ต้องยุติการบังคับคนพิการเข้ารับราชการทหารทันที พร้อมๆทั้งให้เปิดเผยความจริงทั้งหมดต่อสาธารณะการชุมนุมเริ่มขยายวงกว้างจากโลกออนไลน์สู่ท้องถนน มีการชูป้ายเขาไม่ใช่อาวุธเขาคือมนุษย์ และหยุดละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นคนเสียงตะโกนเหล่านี้ดังกึกก้องไปทั่วเมืองหลวงในโลกออนไลน์ มีผู้คนจำนวนมากสร้างคลิปและคอนเทนต์เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับชายหนุ่มคนนั้น บางคลิปมียอดวิวทะลุ 10 ล้านในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังจากหลายประเทศออกมาโพสต์ประณามพฤติกรรมของรัฐบาลอย่างเปิดเผย หลายคนถึงกับร้องไห้เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ พวกเขาบอกว่าเรากำลังอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวไกล แต่หัวใจของบางคนกลับถอยหลังผู้นำคนนั้น เริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันจากทั่วโลกเขาพยายามออกมาพูดอีกครั้งเพื่อแก้ต่าง โดยอ้างว่าทุกอย่างเป็นเรื่องเข้าใจผิดและชายหนุ่มในคลิปสมัครใจเข้ารับราชการเอง แต่คำพูดนี้กลับถูกผู้สื่อข่าวและนักสืบออนไลน์พิสูจน์อย่างรวดเร็วว่าคือคำโกหก เพราะหลักฐานจากภาพและเสียงในคลิปชัดเจนว่ามีการบังคับและข่มขู่อย่างเห็นได้ชัดเมื่อความจริงถูกเปิดโปงออกมาผู้นำคนนั้น จึงถูกสื่อทั่วโลกประณามอย่างหนัก จากคำว่าผู้นำเข้มแข็งกลายเป็นผู้นำที่ไร้มนุษยธรรมภาพลักษณ์ของเขาพังทลายลงในชั่วข้ามคืน มีบางประเทศถึงขั้นเรียกร้องให้ตัดความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจและทางทหารต่อรัฐบาลของเขา ขณะที่องค์การสหประชาชาติเริ่มหารือถึงการเปิดการสอบสวนพิเศษเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศนี้ในประเทศเอง ประชาชนเริ่มกล้าออกมาพูดมากขึ้นหลายครอบครัวที่เคยเงียบก็เริ่มเปิดเผยเรื่องราวของลูกหลานที่ถูกบังคับแบบเดียวกัน พวกเขาบอกว่าเราถูกขู่เราถูกสั่งให้เงียบไม่เช่นนั้น จะไม่มีใครได้กลับบ้านเสียงร้องไห้และคำสารภาพเหล่านี้สะเทือนใจคนทั้งประเทศบนแพลตฟอร์ม มีผู้สร้างคอนเทนต์หลายคนออกมาเล่าความจริงผ่านสารคดีสั้นพวกเขาเปิดเผยภาพถ่ายเอกสาร และเสียงจากผู้รอดชีวิตจากค่ายฝึกเหล่านั้นหลายคนพูดว่าเราถูกใช้เหมือนสัตว์ทดลองคำพูดเหล่านี้กระแทกใจผู้ชมทั่วโลกภายในเวลาไม่ถึงสัปดาห์ความกดดันพุ่งขึ้นจนรัฐบาลไม่สามารถปิดข่าวได้อีกต่อไป ผู้นำคนนั้นจำใจต้องออกมาแถลงอย่างเป็นทางการ แต่แทนที่จะขอโทษเขากลับกล่าวอย่างเย็นชาอีกครั้งว่า ทุกคนต้องเสียสละเพื่อชาติเสียงนั้นถูกถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ ในเวลาเดียวกันนั้นเองมีผู้คนนับล้านกำลังออกมาประท้วงพร้อมพร้อมกันทั่วเมืองพร้อมพร้อมตะโกนว่า พอแล้ว การชุมนุมลุกลามไปถึงหน้าทำเนียบรัฐบาลผู้คนถือป้ายที่มีรูปชายหนุ่มในคลิปพร้อมพร้อมข้อความว่า เขาคือเสียงของผู้ที่ถูกเงียบตำรวจพยายามสลายการชุมนุม แต่เสียงของประชาชนกลับดังกว่าเดิม กล้องสื่อจากต่างประเทศจับภาพเหล่านี้ไว้ทุกมุม และภายในไม่กี่ชั่วโมงภาพเหล่านี้ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของการลุกขึ้นสู้เพื่อมนุษยธรรมในที่สุดหลังจากแรงกดดันมหาศาลทั้งจากภายในและภายนอกประเทศ รัฐบาลจำใจต้องประกาศปลดชายหนุ่มคนนั้นออกจากกองทัพ และสัญญาว่าจะไม่บังคับคนพิการเข้ารับราชการอีกต่อไป แต่สำหรับผู้คนทั่วโลกมันสายเกินไปแล้ว เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่อาจลบเลือนได้อีกต่อไป ความเชื่อมั่นศักดิ์ศรีและภาพลักษณ์ของประเทศนั้น พังทลายลงอย่างสิ้นเชิงในตอนท้ายของเรื่องนี้ ชายหนุ่มคนนั้นถูกส่งกลับบ้านครอบครัวของเขาออกมาขอบคุณประชาชนทั่วโลกที่ไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เงียบ แต่ในสายตาของเขายังเต็มไปด้วยความกลัวเขาไม่พูดอะไรเลย เพียงแค่นั่งอยู่ข้างแม่จับมือเธอแน่น และมองออกไปนอกหน้าต่างเหมือนยังคงไม่เชื่อว่าตัวเองได้กลับมานี่ ไม่ใช่เพียงเรื่องราวของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่มันคือบทเรียนของทั้งโลกว่าความโหดร้ายที่เกิดจากอำนาจ และความเห็นแก่ตัวนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ และถ้าเราไม่ลุกขึ้นพูดความอยุติธรรมแบบนี้จะเกิดขึ้นซ้ำอีกดังนั้น ถ้าคุณกำลังดูวิดีโอนี้อยู่ จงอย่าเพียงแค่ดูแล้วเลื่อนผ่าน เพราะทุกเสียงของคุณทุกการแชร์ทุกความคิดเห็นของคุณคือพลังที่สามารถเปลี่ยนโลกได้ และนี่คือคำพูดสุดท้ายที่ทำให้โลกต้องสะเทือนหนัง